สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha Golf Academy ครับ วันนี้อยู่กับผมปอรันครับ
ส่วนผมโปรโซนี่นะครับ
โปรโซนี่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหายอดฮิตเนาะของนักกอล์ฟไม่ว่าจะเป็น
ครับผม อือฮึ
Amateur หรือว่า Beginner นะครับ ปัญหา Chicken Wing เนี่ยเราเดี๋ยวเราเราทำรูปแบบให้ดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ
หน้าตาก็
โอเคหน้าตา
ที่เขาทำไมเขาถึงเรียกว่า Chicken Wing ก็เพราะว่าเวลาเรา Impact ไปแล้วเนี่ยแขนซ้ายมีการโก่ง
มีการงอใช่ครับ
หรือโก่งขึ้นลักษณะนี้เป็นรูปปีกไก่เห็นไหมครับ
อ่าโอเค
แหมเป็นลักษณะ
ใช่
อืม
ถูกต้องครับ
นี่
โอเค
อืม
ทีนี้ Chicken Wing เนี่ย เวลามันเกิดปัญหานี้แล้วเนี่ย มันจะเอฟเฟกต์ยังไงต่อช็อตเราบ้าง
โอ้แน่นอนก็คือ contact ลูกไม่ดี อย่างที่สองก็คือระยะหาย
อ่า ทิศทางก็ไม่ดีด้วยถูกไหม
ทิศทางก็คุมไม่ได้ คุมยากมาก
อ๋อโอเคครับ
อืม
ได้ได้
อ่า
ก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้สักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเป็นวิธีการแก้ไขหนึ่งแบบ
อ่า
โอเค วิธีการแก้ไขอันเนี้ยมันสำหรับการที่เราลงไม้มาแล้วเราออกแรงผิด
อ่า
Chicken Wing จากการออกแรงผิดแล้วกัน ส่วนเรื่องของที่เราแบบกดลำตัวหรือว่าใช้ลำตัวไม่ดีแล้วมันเกิด Chicken Wing อันนั้นเดี๋ยวขอเป็น part ต่อๆไป
อืม
ใช่ครับ โอเค เพื่อให้ไม่เกิดการงงเนาะถูกไหม
ครับผม
โอเค ทีนี้เดี๋ยวให้โปรโซนี่
ฮะ
อธิบายหน่อยครับ drill ที่เรามันจะทำเนี่ยมันคือแบบไหนจุดโฟกัสตรงไหนอะไรยังไง
นั่นก็คือการตีด้วยแขนซ้ายข้างเดียว
อ่าโอเค
นี่เป็นลักษณะนี้ครับ ใช่อืมใช้ลำตัวบังคับ
ถูกต้องครับ อ่าโอเค
โดยที่รู้สึกให้แขนซ้ายเหยียดตลอดเวลา
จะมีจุดสังเกตนิดนึงเราจะเห็นว่าตรงรักแร้ซ้ายกับลำตัวของโปรโซนี่เนี่ย
ครับ
มันจะติดกันตลอดเวลาเดินทางพร้อมกันถูกไหมครับ
ครับ และอย่างที่สองก็คือให้สังเกต forearm
อ่า
ด้านซ้ายไว้นะครับ มันจะมีการ
มีการ rotate หรือการเขาเรียกว่า release ถูกไหม
อ่า release rotate ก็ได้นะโปรอะไร
อ่าโอเคครับ
เป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่เป็นลักษณะ
อ่าโอเค
มันจะไม่ใช่แบบโฮโฮโฮไว้
ครับผม
อ่า
โอเค
จะมีการ rotate
ผ่านผ่านใช่ไหมครับ
อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวผมให้โปรโซนี่ลองตีให้ผมดูสักลูกหนึ่งแล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมหยิบลูกให้มา
อ่าได้เลยครับ เป็นลักษณะนี้
เรื่องความกว้างของขาเวลายืนนะครับเราจะยืน
เรา
set up เหมือนประมาณเท่าชิปถูกไหมครับโปรโซนี่
เหมือนชิปเลยก็ได้ครับ ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
อ่าโอเค ใช่ครับ
อืม
เยี่ยมครับ โอเค ถูกต้อง ทีนี้เวลาที่เรายืนเหตุผลที่เราให้ยืนเท่าชิปเนาะ เพราะว่าเวลาเรายืนแคบลงเนี่ยมันจะสามารถโฟกัสในการหมุนได้มากขึ้นถูกไหมเกิดว่ายืนกว้างจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นออกแรงที่แขนเหมือนเดิมเพราะลำตัวมันขยับยากขึ้น
ฮะ ใช่เลยครับ ใช่ ใช่พอออกแรงที่แขนอย่างเดียวตัวไม่ขยับก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ มันก็จะกลายเป็นปัญหาเดิมที่เรามาทำกัน
อืม ใช่เลยครับโปรอะไร
ใช่พยายามแก้กัน ก็จริงๆอะครับ ในวันนี้เนี่ยคลิปมันก็จะเป็นคลิป trick เล็ก ๆ สั้น ๆ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ใช่ อยากให้ท่านนักกอล์ฟลองเอาไปทำดู
ครับผม
ใช่ครับ เชื่อว่าท่านนักกอล์ฟจะสามารถพัฒนาเกมการเล่นของท่านนักกอล์ฟได้ดีขึ้น เล่นกอล์ฟได้สนุกมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ผมโอรันนะครับ
และผมโปรโซนี่นะครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ